สิทธิในการอภัยเนี่ยอยู่ที่อัลลอฮ์ทุกอย่าง แต่อัลลอฮ์จะอภัยให้หรือไม่และนี่แล้วแต่พระองค์ แต่มีอันหนึ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้เลยว่าอัลลอฮ์ไม่อภัยแน่นอน ไม่อภัยแน่นอนบอกไว้ก่อนเลยคือเรื่องชิริก ไม่อภัยแน่นอนแต่บาปอื่นอัลลอฮ์อภัยให้แต่ ไม่ได้หมายความว่าจะอภัยให้นะต้องดูก่อนเราดีหรือเปล่า โดยเฉพาะบาปที่มันเกี่ยวข้องกับฮักกุลอาดัม ที่มันเกี่ยวข้องกับคนอื่น เราไปด่าคนนั้นเราไปใส่ร้ายคนนี้เราไปนินทาคนนั้นเราไปจับจ้วงคนนั้นคนนี้ ตั้ง สมญานาม
ครับ
ที่ชั่วๆสมญานามทั้งหลายที่ไปตั้งเนี่ยนะฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกห้ามไว้ในกุรอาน ไม่ใช่ห้ามในหะดีษเลยนะ
ครับ
อัลลอฮฺบอกว่าอะไรนะครับเวลาตนาบาซูบิลอัลกอฟใช่ไหมอย่าตั้งสมญานามเร็วๆให้กันกัน เขาไม่พอใจด้วยกับสมญานามไหนก็แล้วแต่ที่เราตั้งไปบาปทันทีครับและบาปใหญ่ด้วย
ครับ
ในหะดีษซอฮีฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่าฮุรมะของกะบะห์เนี่ยยิ่งใหญ่ไหม ความเป็นของต้องห้ามของกะบะห์เนี่ย พี่น้องเห็นกะบะห์พี่น้องรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ไหม รู้สึกยิ่งใหญ่นะ และกะบะห์นี่คือเป็นของต้องห้ามที่ว่าเรากล่าวไว้ในกุรอานเลย เราจะมาฆ่ากันเราไปทำร้ายกันเราจะมาอะไรเนี่ยไม่ได้ในเขตฮารอมเหตุกะบะห์เป็นเขตต้องห้าม แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า สิทธิของคนอื่นน่ะเกียรติยศศักดิ์ศรี ของคนอื่นนั้นมี ค่ากับอัลเลาะห์น้ำหนักมากกว่า การต้องห้ามของกาบะห์สิ เพราะนั้นก็ต้องคิดให้ดี เราเกลียดใครไม่ชอบใคร อย่าไปตั้งสมญานาม ในหะดีษซอฮีฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ย ละหมาด อามันอิบาดะห์เอาไปเต็มเป็นภูเขาเลากาใหญ่มากเลยแต่การเตรียมของเขาที่เขาเอาไปในวันเกียรมาเนี่ยดอรบาฮาดาวะชตมาฮาดาเขาไปตีคนนั้นเขาไปด่าคนนี้เขาไปใส่ร้ายคนนั้นเขาไปนินทาคนนี้ บุญที่ทำมาเอาให้เขาหมดเลย เนี่ยละหมาดกันอยู่เนี่ยบางคนไปตะรอเวห์ กับอิหม่ามทุกวันเลยนะครับคุณราชา
ครับ
แล้วก็ถือศีลอดตลอดทั้งวันอิบาดะห์ตลอดทั้งคืนบางคนได้ไลลาตุลกอดร์ อัลฮัมดุลิลละห์ละหมาดพ้องไลลาตุลกอดร์แต่วันเกียรมะโอ้มหาศาลมาชาอัลลอฮ์ เอาไปให้คนที่เราด่าเขา ไปตั้งสมญานามเขา ไปเยาะเย้ยเขา
ครับ
และยิ่งถ้าเราไปเยาะเย้ยคนที่เป็นชาวซุนนะห์ยิ่งหนัก มันหนักขึ้นไปนะ เยาะเย้ยคนทั่วไปกับเยาะเย้ยผู้รู้ครูอาจารย์ไม่เหมือนกัน และเยาะเย้ยนบีกับเยาะเย้ยคนทั่วไปเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ว่านบีนี่ตกมุตตัดเลยเห็นไหมฮะเพราะอะไรนี่คือนบี และก็มุสลิมล่ะก็เป็นฮุรมาแล้วแต่ระดับขั้นเราด่าให้สะใจไปไม่ได้ทำให้คนคนนั้นเขาถูกดึงลงนรกหรือบาปเลย แต่ ผลบุญเราหายและความมีเกียรติของเราก็ไร้ค่าทันที